ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ เดิมๆสีเดิมนะครับ สวยๆ รถไล่ ตามสภาพเครื่องเกียร์ดีครับ เดิมๆ ราคาสาม อ่า สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นให้ผันใหม่นะครับ ผันหลังเป็นผันใหม่ ราคาก่อนปรับสภาพนะครับ ราคา เบาๆนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ อ่า เดี๋ยวไฟท้ายแตกตัวนี้จะทำให้นะครับ เครื่องเกียร์ดีแน่นๆเลยนะครับ เดิมๆแห้งๆ คันนี้ราคา รุ่นเดียวกันนะครับ คันนี้เช็คพร้อมใช้ยางหน้าใหม่ยางหลังก็ประมาณสักเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ สี่แสนสองหมื่น สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ คันนี้ก็เป็น เอส พี เหมือนกันนะครับ คันนี้ ราคาก่อนปรับสภาพ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้น ยางหลังก็สวยนะครับ สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้เป็น สามสิบหก ตัวธรรมดานะครับ เสากลม คันนี้ยางหน้าใหม่นะครับ เช็คพร้อมใช้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็น สามสิบหก เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นคานบนนะครับ คานโค้ง ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้ปรับพร้อมใช้ ลดราคาให้นะครับ คันนี้ สองหกห้า ครับ สวยเดิมพร้อมใช้เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์สองชิ้น สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็จะเป็น สามสิบหก ตัว ดี ที เหมือนกัน คันนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ยังว่างอยู่ คันนี้จะเป็นยันม่านะครับ ยันม่า อี เอฟ สามห้าสอง ที อุปกรณ์สองชิ้น หน้าหลังมีเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เดิมๆ สีสวยๆ เดิมๆ นะครับ คันนี้ ยันม่าเหมือนกัน คันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเดิมๆเหมือนกัน คันนี้ คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ เดิมๆ สวยๆ เหมือนกันนะครับ คันนี้ สีเดิม เครื่องเกียร์ดีครับ อ่า แสน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ชุดทงชุดท้ายสวยนะครับ รถแห้งดีนะครับ ใช้งานมาไม่หนักนะครับ ให้หลังคาใหม่นะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ คันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท อ่า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ตัวนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า รถสวยยางหลังก็สวยนะครับ คันนี้จะเป็น Ford เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับคันนี้สี่แสน เอาลดราคาสองหมื่นนะครับสี่แสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ รถเดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้เกียร์กลางนะครับ อ่าสิบสองคูณสามนะครับ เกียร์แบบเดียวกับอ่าแปด แปดคูณสองฟอร์ดตัวเพลาเดียวนะครับ สองคันนี้คันละสามหมื่นเก้าติดขับได้ทุกอ่าทั้งสองคันนะครับใช้งานได้ ขับได้มีอาการหลวมบ้างติดง่ายอยู่นะครับ คันนี้สามสูบอีกคันหนึ่งสองสูบยี่สิบสองแรงตัวนี้น่าจะเป็นฮิโนโมโต้นะครับ ยางก็สวยนะครับราคา สามหมื่นเก้าพัน นะครับทั้งสองคัน จะมีโรตารี่มือสองนะครับเมตรเมตรหก ส่วนมากจะเป็นเมตรหกสิบนะครับ แล้วก็ผานผานสี่นะครับผานสี่ตาช้าง กับผานสามนะครับ พวงพวงนี้ก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะครับพวงละสองหมื่นกว่าบาทต่อรองได้นะครับ มีชุดตักนะครับ ชุดตักใส่สามสิบสี่ สามสิบหกนะครับตัวนี้ขาย ห้าหมื่นห้าพันนะครับ ของ เค เค นะครับ เค เค เกษตรกลนะครับโครงสร้างดีนะครับ ชุดตักมีถังถ่วง ถังถ่วงไม่แน่ใจมีหรือเปล่า ชุดตักนะครับใส่สามสิบสี่ สามสิบหกแรงนะครับใครหาอยู่ห้าหมื่นห้าพันนะครับตัวนี้ นี้ก็จะมีจัดส่งหนึ่งคันนะครับ อันนี้จะไปอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับคันนี้ก็ เอส พี สามสิบหกก็ลูกค้าติดจองแล้วนะครับ รถคีบก็ลูกค้าก็สั่งจองไว้นะครับ อ่าสวัสดีสวัสดีก่อน <laughs> ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ